เอาละ ไม่รู้มันคืออะไร เอ้ย คุณอยู่ใน PRE Alpha ทดสอบเบต้า เรามี stamina จำกัดว่ะ มี stamina จำกัดอะ โอ้ อะไรอะ หน่วยความจำฉันเสื่อม เฮ้ยไม่รอดแล้วก็ลงที คุณไม่โดน damage แล้วคุณไม่เสียชีวิต คุณได้เหรียญมากที่สุด คุณเสียชีวิตมากที่สุด โอ้โหมึงเสียสองครั้งเลยเหรอ ไม่งั้นน่ะแล้วผมก็โดน โอ้โหโย เอ้ยผมอยากรู้ว่าในช็อปนี่คืออะไร นี่ผม คุณต้องการเล็บท็อปเหรอ นี่ผมก็ เอาละ โอ้โห แม่งของป่าเถื่อน ของป่าเถื่อนมาก ป่าเถื่อนสุดๆ ตายเรื่อง เอาละ อย่างแรกเลยครับ ต้องซ่อน เนี่ย ซ่อม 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 ก่อน เราต้องเป็นคนซ่อมอะ เป็นวิศวกรไง ผู้ดูแลวิศวกร ซ่อมไว้ก่อน ซ่อม ดูคนซ่อม ซ่อม มึงอยู่ไหน กูมีมีดไว้แค่ฆ่า มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนกัน คุณอยู่ไหนกัน เฮ้ย นี่ ไอ้บ้าเอ้ย กูเสียคอม กูเกิดมาใหม่ไหม เนี่ยเป็นเพราะครู กูเต็ม สรุปก็คือคุณไม่เหลือ คุณทำ damage 0 คุณเสียชีวิตได้แค่ครั้งเดียว เสียชีวิตได้แค่ครั้งเดียว คุณได้เหรียญมา แล้วคุณเอาใช้เหรียญมากเกินไป และคุณเสียชีวิตมากที่สุด <laughs> โอเค ตอนนี้ ครับผม แต่ข้อเสียคือตีช้ามากครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราตรวจสอบก่อน แล้วมีคนมาเต้นทำไมกันเนี่ย เออ การคราฟของ การคราฟของยังไงครับผมทำ แล้วเป็นครูเหรอ ตรวจสอบ เราควร เขารู้ว่าผมอยู่ในนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน กูกำลังทำงานอยู่เนี่ย ทำงานบริษัทของ นั่นมันห้องของกูนะ เออ นั่นห้องของกู แล้วกูเป็นครูรอง น้องเกร เราทำงานของเรากว่า ของเรานั่น คุณไม่ได้ดำ และคุณไม่ได้ตาย คุณสร้างความเสียหายมากสุด และคุณได้เหรียญเยอะสุด และเขาใช้เหรียญมากที่สุด แล้วก็เสียชีวิตน้อยมากที่สุด รอดชีวิต โอ้โห งอนเหรอ เละ นี่กูใช้ของเติมมาเป็นไงวะ เออ <laughs> Recycle and mix zombie and installer I joking. ตอนนี้ อืม หน้าที่ของคุณการเอาตัวรอด อืม อืม แอนิเมชัน เดี๋ยวทุกคน อืม อุ้ยเฮ้ย ทุกคนไม่น่าเลยกล้าว่ะ เออไม่น่ากล้าว่ะ นี่ โอ้ยดูทางนี้ทำไม อืม อืม เนี่ย สรุปของคุณคือคุณไม่ได้เหรียญ คุณไม่ทำ damage คุณไม่ นี่ แอนิเมชันและติดดูมันแบบติด มันดูดิมันทำอะไรวะ อืม โอเค ไอ้คนนั้น อืมข้อเสียโจมตีช้าเจอตีช้าได้ไงอ่ะถ้ามันโจมตี เออ <laughs> อุ้ย เอาล่ะนี่คือท่าของคอมพิวเตอร์ ทำท่าอะไรเนี่ย คุณจะไม่ได้รับ point เมื่อ อันนี้คือท่า เนี่ย จะมาดูว่ามันแปลก ท่าของการ นี่คือท่าของผมท่าในการดูคอมพิวเตอร์ ให้แกทำได้ยังไงมึงทำท่าเลยเหรอเออกูทำท่าแล้วไง ปาลี ปาฮาลี เดี๋ยว อืม อืม เอาละดูตรวจมีดก่อน อันนี้คือแอนิเมชันของผมที่รุ่นแปลกๆใครเป็นน่ะ เข้ามา เป็นต่อไป เฮ้ย เออ กูแม่งเออ เฮ้ย อืมอืมอืม อืม แก นั่น วิธีจัดการได้คือต้องรอหมดเวลา หรือ เอ้ย เออ เออ กูเจ็บอะ แล้วมึงแกทำอะไรลงไปครู โอ้ย ไอ้บ้า กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มันหมายความว่าไง กูโดนฆ่าแล้วกูโดนทิ่ม เอ้ย ช่วยด้วย เหลืออีก 9 วิ 9 8 7 5 4 3 2 1 เฮ้ย กูรอดแล้ว กูได้ 150 กูทำดาเมจ 877 กูไม่เสียชีวิต คุณสร้างความเสียหายเยอะ คุณได้เหรียญมา ได้เหรียญมากสุดคือกูไง มึงเสียชีวิตมากที่สุด กูต้องชนะ มาได้ เอาละ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ลาก่อนครับเพื่อน กูโดนเจ็บท่วงละ